โอลิเวอร์โชว์ตอนที่ 11 สมบัติแห่งทวยเทพ เสียงโจรล่ะช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋า ฮึบ แกเริ่มรับความสนใจคนอื่นมากไปแล้วนะ แกเป็นใครวะ แกสิเป็นใครถึงกล้ามาขโมยซีนการแสดงของฉันพูดอะไรไม่รู้เรื่องถอยไปทำไมอยากโดนไปแทง ฮ่าฮ่านี่แกเรียกสิ่งนี้ว่ามีดงั้นเหรอฉันว่ามันเหมือนกับกล้วยมากกว่า ผู้ชายสองคนตรงนั้นน่ะทำอะไรกันวางอาวุธลงซะพวกเราคือทหารเฝ้ายามอย่าให้ต้องใช้กำลังถอยไปอย่าเข้ามาไม่งั้นฉันจะฆ่าเจ้านี่ซะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนวางมีดลงก่อน โชคร้ายหน่อยนะที่แกได้มายุ่งกับฉันโชคร้ายงั้นเหรอฉันว่าโชคดีมากกว่าดูสิ่งที่แกทำสิต้องขอบใจแกนะที่ช่วยเรียกผู้คนให้ฉันได้ขนาดนี้ฉันว่าน่าจะได้เวลาพอดี เวลาอะไรของแกวะ เวลาเริ่มการแสดงยังไงล่ะ สวัสดีครับทุกท่านผมคือจอมโจรพูซิโอจากคณะละครโอลิเวอร์โชว์ค่ำคืนนี้ผมมีการแสดงที่อยากให้ทุกท่านได้รับชมเอ้ยทำบ้าอะไรของแกอยู่เนี่ย ทุกท่านเคยได้ยินนิทานเรื่องแจ็คจอมโกหกไหมครับหากยังไม่เคยค่ำคืนนี้ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังผ่านการแสดงของผมหุบปากไม่งั้นฉันจะเชือดคอแกด้วยนี่ กล้วยฉันบอกแล้วมันเหมือนกล้วยเอาละครับไปเริ่มเล่านิทานกันเลยเอ้ยแกทำอะไรฉันทำให้ฉันขยับไม่ได้เอ้ยนายจะทำอะไรปล่อยชายคนนั้นออกมาซะเดี๋ยวสิฉันอยากดูการแสดงของเขาใช่เรื่องไหมเนี่ย เมื่อหลายร้อยปีก่อนมีชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค <gasps> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะควันเต็มไปหมดที่รักจับมือผมไว้นะนี่มาอะไรกันเอ้ยใครจับก้นฉันโอ้ แจ็คได้ค้นพบเส้นทางไปยังดินแดนแห่งทวยเทพเขาเดินทางอยู่หลายวันจนกระทั่งถึงเมืองบนฟากฟ้านั้นและที่นั่นแจ็คได้พบกับห้องแห่งสมบัติ สถานที่ที่เต็มไปด้วยของมีค่ามากมาย และหนึ่งในนั้นคือหีบขนาดยักษ์ โอ้ ด้วยความอยากรู้เขาจึงรีบเปิดหีบใบนั้นออกมาและบางสิ่งที่ถูกเก็บเอาไว้ในนั้นก็ปรากฏออกมา มันคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและน่ากลัวที่สุดในโลก ปีศาจยังไงล่ะ อ้าวเสียวสนองของฉันทำไมกลายเป็นแบบนี้โอ๊ยไม่ไหวแล้วจะเป็นลมมาจะเป็นลมเราทวยเทพพยายามจะต่อสู้กับจอมปีศาจแต่สุดท้ายแล้วพวกเทพก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกฆ่าจนหมด <gasps> แจ็คเป็นเพียงผู้เดียวที่ยังรอดชีวิตเขาตัดสินใจหนีกลับลงมายังพื้นดิน <sighs> เฮ้ยควันอีกแล้วอ่ะ ด้วยความกลัวว่าจอมปีศาจจะตามลงมาเขาจึงทำลายเส้นทางที่ใช้ไปยังดินแดนแห่งทวยเทพทิ้งจนหมดดินแดนแห่งนั้นจึงกลายเป็นดินแดนในตำนานที่สาบสูญและไม่มีใครได้พบเจออีก แน่นอนไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่แจ็คเล่าแต่ผมกลับเชื่อสิ่งที่เขาพูดนะเพราะแจ็คนำสิ่งนี้กลับมาด้วย เหรียญแห่งทวยเทพนั่นหมายความว่าบนดินแดนแห่งนั้นยังมีสมบัติที่ไม่มีผู้ใดครอบครองอยู่มากมายมหาศาลและการเป็นเจ้าแห่งสมบัติแห่งทวยเทพคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของผม เอ๊ะเหมือนผมลืมอะไรบางอย่าง อ๋อนึกออกแล้วโจรขโมยกระเป๋าอยู่ตรงนั้นครับ อะตรงไหนอะตรงไหนอะก็ได้ครับจะผมไปที่เธอผมไม่อยากไปแสดงกับบ้าบออะไรกับเจ้านั้นแล้วจะผมไปเจอ ก่อนจะไปกันผมอยากขอให้ทุกท่านตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของท่านก่อนนะครับว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า อะไรหายไปอ่ะโอ้มีกระดาษอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงเนี่ย ทุกท่านครับสิ่งที่มีอยู่ในกระเป๋าคือใบชื่อสนับสนุนคณะละครโอลิเวอร์โชว์หากชื่นชอบและอยากให้พวกเรากลับมาแสดงยังโรงละครได้โปรดช่วยกันลงชื่อด้วยนะครับ พูซิโอจ๋าฉันเขียนเสร็จแล้วมารับไปด้วยนะอู้สุดยอดเลย ตลกเป็นบ้า ขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าร่วมรับชมการแสดงในค่ำคืนนี้และพบกันกับการแสดงครั้งต่อไปของนักเล่นแร่แปรธาตุนัดดี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ พูซิโอมายากลของแกอาจหลอกคนธรรมดาได้แต่สำหรับฉันกลของแกไม่มีอะไรพิเศษเลยคอยดูต่อไปเถอะฉันจะฉีกหน้ากากของแกออกมาเอง พบกับโคโคนัทนิวลูฟัสประกาศคัดเลือกผู้สมัครและมีนักแสดงที่น่าสนใจมากมายส่วนพันตรีเชสเตอร์ประกาศปราบปรามยาอันตรายอย่างถึงที่สุดหวังจับตัวนักร้องดัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติ๊กกระดิ่งให้ช่อง Snow Prince กันด้วยนะแล้วก็สามารถไปดูช่องของปังได้ที่ช่อง navindagoldia ได้เหมือนกันนะขอบคุณผลงานทั้งหมดจากพี่ปิกนิกอย่าลืมกดติดตามให้ช่องปิกนิกการ์ตูนกันด้วยนะ